นะ ก็หมายสวยน่าลองมากนะก็ลองมาตีดู ก็ไม่แน่นะเผื่อมีตัวเข้ามา นั่นไง โอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำแล้วนะ นี่ไงเรา นี่ไงเราก็เป็นคันนานะตรงนี้ นั่นไง นั่นไงโอ้โห โอ้โหกับปลานานี้เลยเนี่ยอุ้ย อุ้ย นี่ไงเรา นี่ อือหือ ไงเรา นั่นไง น้ำตื้นๆนะคืบเดียวนี่ก็นั่นไง โอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำ ไอช่อน ครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับกับช่อง Review Fishing นะครับกับผมนะแจ็คนะวันนี้ก็จะพามาตกปลาช่อนนานะครับนะดู
Okay.
อ่านะฮะหมายสวยมากนะก็น้ำเพิ่งขึ้นมาประมาณสักสองอาทิตย์แล้วนะ ปลาก็เริ่มกัดเหยื่อแล้วมีสองฝั่งนะอ่ะ นะดูนะ
Wow.
ก็เป็นนาที่รู้จักกันนะครับโดยวันนี้ผมจะเอากบยาง เอ่อ gen ทู ตัวนี้ นะฮะ Forget Single Plus มาลุยปลาช่อนกันผลงานจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมกันครับ นะเมื่อกี้เห็นมีตัวขึ้นอยู่ตรงนี้นะผมก็เลยตีใส่ไปเลย เป็นช่อนป๊อกนะไล่กัดลูกปลาอยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็มาอาศัยเลาะขอบแบบนี้นะครับ กัดด้านหน้าเลยอะ เสียดาย เอาใหม่เอาใหม่ ไม่โดนนะ ไม่โดน ไม่โดนครับไม่โดน กัดไม่ค่อยแม่นเลยตัวนี้ นี่ไงเล่า นี่ไงเรา โดนไหมล่ะ เฮ้ย ตื้อตั้งนานนะ โอ้โหปลาช่อนนาตัวแรกของผมมาแล้วนะครับ กว่าจะโดนนะนะนะ นี่ครับ ช่อนนาครับช่อนนา ต้องระวังครับ โอ้โหนี่ gen one นะเออ gen two นะครับ เต็มปากเต็มคำ นะเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปข้างบนก่อน นี่ฮะตัวแรก กับ gen ทู Pocket Sinker Plus นะฮะเต็มปากเต็มคำนะ ก็เดี๋ยวมาตามกันต่อนะหมายด้านหลังนี้นะ แจ๋วครับ ลองดูข้างๆนี่ดูนะ มันก็เป็นคันนานะตรงนี้ นั่นไง นั่นไง นั่นไงโอ้โหหลุด เฮ้ย เฮ้ยเสียดายนะนานาครับปลานาเนี่ยมันจะเป็นปลาที่ตัวเล็กเนาะ บางทีนี่เราอาจจะต้อง ปั่นช้านิดนึงเมื่อกี้ผมปั่นไวไปแล้วปลา ก็ชาร์จเหยื่อเข้าแบบไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาตัวใหม่ ลองข้างบนดูบ้าง ลมแรงครับ กะยากนิดนึง อือหือ อือหือโอ้โห กระชากออกไปเลย แหมโดนแล้วนะนะ มามาแม่ นู่นนะครับกัดตรงปลายนู่นเลยนะ เป็นอีกนาหนึ่งนะ ตรงนี้ก็น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวเข้ามาหรือยังนะครับ แต่ดูจากรอบๆก็ยังไม่เห็นปลาคอกหรือลูกปลาเยอะสักเท่าไหร่นะ ก็หมายสวยน่าลองมากนะก็ลองมาตีดู ก็ไม่แน่นะเผื่อมีตัวเข้ามา นั่นไง
ตัวเข้ามา นั่นไง
นั่นไง โอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำแล้วนะ โอ้ยหัวล่องเนี่ยทีเด็ดเลยฮะ โอ้โห ไซส์สวยเลย นะอีกหนึ่งตัวนะครับนะผลงาน ปลาช่อนนานะกับกบยาง gen ทู เวอร์ชันใหม่ เนี่ยเต็มๆ สุดยอดครับ ตรงนี้ก็เป็นคันเดินนะครับนะน้ำท่วมเข้า มานะก็ กลายเป็นว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างปลาบ่อกับปลานานี้เลยเนี่ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ตัวเล็กครับนะ เนี่ย กัดข้างหน้าเลย เนี่ยปลานาตัวมันเล็กนะ เนี่ยนะนะมันก็ท่วมตลอดทางแล้วเดี๋ยวผมจะ ลองตี เลาะดูเรื่อยๆนะ คิดว่าน่าจะมีตัวกัดนะอุ้ย ไล่มาครับไล่มาไล่มา ไล่มาครับ อยู่ริมซ้ายนะอยู่ริมซ้ายริมซ้ายเลย อือหือ อือหือ นี่ไงเรา นี่เรา นี่ไงเราบอกแล้วไปมีแน่นอน โอ้โห นี่นะ ตัวนี้กัดเน้นๆแล้วนะนะ โอ้เข้าคอไปเลยครับ นี่ฮะ ลงคอไปเลยนะเจนทู นี่ ตัวที่สามนะโอ้ยเดือดมากครับ เก็บปลาก่อนครับ เลาะเหล่งมาก อือหือ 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 ยังไง ยังไงเรา โอ้ย เต็มเต็มครับ รีบคีบก่อนเดี๋ยวสะบัดหลุด ตรงนี้ผม น่าจะถ่ายรูปแค่นี้นะ คงจะ โอ้นะฮะนะนะโอ้โหเหยื่อหลุดพอดี ตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่ ใส่โอเคเลยฮะ กับหมายนาแบบนี้ แจ่มครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนก็อีกหนึ่งเทคนิคนะนะเวลาที่ผมเดินตกนี้นะ น้ำมันจะกระเพื่อมนะนะสังเกตเห็นไหมน้ำกระเพื่อมข้างๆนะ ก็เมื่อเราถึงจุดที่เราจะตีนะเราก็หยุดก่อนเนาะ หยุดขยับนะให้น้ำที่มันกระเพื่อมอยู่เนี่ย มันก็หยุดให้มันหยุดให้หมดเลยนะ มันจะลดอาการระแวงของปลาได้เยอะนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ น้ำมันกระเพื่อมไปนะ เดี๋ยวรอให้คลื่นน้ำมันหยุด นะแล้วเราก็ค่อยตี นะ เนี่ย นะเริ่มหยุดแล้วนะ คลื่นเบาแล้วผมก็จะตีเลยนะครับ ไม่โดนตัวไม่โตนะครับนะอาการแบบนี้ ปลาช่อนเล็ก นะครับ กัดเหยื่อไม่เข้า ตีตื้อไปครับบางทีมันมีหลายตัวนะ ตัวใหญ่อาจจะกัดทีหลังก็ได้นะครับ ไงเล่า ว่าไง มันก็ต้องกัด โอ้โห กัดโคตรดุเลยตัวไม่โตนะ โอ้โหปลาพิการครับนะนะ <laughs> ดูครับแต่เดี๋ยวผมปล่อยดีกว่าตัวนี้ เดี๋ยวให้นานาดูครับ เห็นไหม อืมเลื้อยเป็นงูเลยครับตัวนี้ นะ ดูด้านหลัง พิการนะตัวนี้เดี๋ยวผมปล่อยนะครับ เราไม่เอานะปลาพิการ ปล่อยมันไปอู้แต่ ท้องสมบูรณ์มากครับนานาดู อ้วนมากนะ โอเคเหยื่อหลุดแล้ว ไป ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนะเป็น ทางเดินนะแต่ว่าน้ำมันท่วม ก็ลองดูครับ
ดูครับ
ปลาอะไรวะ ไม่ใช่ปลาช่อนหรือเปล่า ไอช่อน กูช่อนใหญ่ ใส่สวยเลย อืม
อืม
ใส่สวยแล้ว อือโอ้เต็มเต็ม นี่นะ ยอมจำนวนโดยง่ายเลยนะไซส์สวยเลย กัด gen ทู นะ ปลานานะครับเดี๋ยวตามหาตัวต่อไปครับ ทางเดินอย่างนี้อย่ามองข้ามนะครับนะ ตีไปก่อนเลยนะ ทีเนี่ยมีตัว นอนอยู่นะครับ น้ำตื้นๆนะครับคืบเดียวนี่ก็นั่นไง
น้ำตื้นๆนะครับคืบเดียวนี่ก็นั่นไง
น้ำตื้นๆนะครับคืบเดียวนี่ก็นั่นไง โอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำนะโอ้ย <laughs> ตัวเล็กฮะเสียดาย กัดไม่เข้าอ่ะหลุดไปแล้ว น้ำตื้นๆแบบนี้มีตัวแน่นอนนะ เนี่ยไม่ถึงคืบนะนะที่ผมเดินมานะ เลยกระตุ่มมานิดเดียวนะ มีตัวแน่นอนนะ ครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับท่านนะก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด subscribe กด คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปลุยนาไหนอ่ะเดี๋ยวไปต่ออีกนานึงนะคลิปนี้ก็มานานี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะลุยกันแบบ สนุกมากนะ ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ